ตามติดทีมชาติ ลุย PNC สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบแปด พฤษภาคม เข้าแคมป์วันที่ สี่ อีก สิบแปด วันก่อนงาน PNC สองพันยี่สิบสอง
ตามสภาพคนสุดท้ายของทีมชาติเราถึงแล้วนะฮะตอนนี้เดี๋ยวให้น้องวอยเป็นคนเปิดรับเลยแล้วกันอ่ะไป เราไปรับเขาดีกว่าน้องชายเปิดได้เปิดได้
มาเลยครับพี่
<laughs> นี่ฮะคนสุดท้ายของแก๊งเราไป
พี่มีมาให้เหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวมีคนถือกระเป๋าให้
วางของวางของโอ้น้องถือของมาครับไม่ไม่ไม่น้องน้อง เดินเดินเดินนี่เด็กถือของครับอ่ะเดี๋ยวนำไปเดี๋ยวนำไปเดี๋ยวเราเราพาไปห้องแคมป์ก่อนเนาะ
พี่ครับพี่
ครับครับถือของตามมานะเฮ้ยเพื่อนเป็นไงบรรยากาศแคมป์
พี่พี่ห้องหลังเป็นไรพี่
เฮ้ยห้องห้องหลังนี่เดี๋ยวไว้ไว้ก่อนไว้ก่อน
พี่พี่
อ่ะเฮ้ยดูสงสัยเยอะจังอ่ะไป
พี่พี่ห้องนอนอ่ะพี่
อ่ะไม่ไม่ใช่ครับนี่นี่ห้องซ้อมครับห้องซ้อมนี่ครับนี่ไปก่อนอย่าเพิ่งโซนเพิ่งมาวันแรกอ่ะ อันนี้ห้องซ้อมครับไปเดี๋ยวเราพาพาปู่ไปห้องนอนก่อน
พี่ห้องนอนแล้วพี่
ครับอ๋ออันนี้ห้องนอนน้องไง
อ๋อ
อันนี้ห้องเนี้ย
เอาพี่พี่
เอาจริงๆนะตอนนี้ผมรู้สึกว่าเป็นการแนะนำแคมป์ที่โคตรวุ่นวาย
เฮ้ย เดี๋ยวเราจะพาพาปู่ไปที่ห้องนอนก่อนนี่เลยฮะนี่เลยนี่เลย
พี่ขนบ้านมาในกระเป๋าไงพี่ปู่
นี่นี่ห้องนอนเราฮะ
แป๊บแป๊บนึงนะพี่พี่พี่นอนไหนอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่
แต่แต่แต่ไม่ใช่เฮียอะไรเฮียอะไรเหยียบเหยียบผ้าห่มกูหมอนไปแล้ว
เอาไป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 ซ้อมดีกว่าโอเคฮะ ครับผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงนิดนึงนิดนึงไหนๆก็เดินขึ้นมาแล้วไงลืมลืมเมื่อกี้เดินข้ามชั้นสมองเดินเดินกูก็หลุดเหมือนกันลองไปชั้นเดินเล่นก่อนชั้นสอง ไปนำเลยน้อง นี่คือชั้นสองเพื่อน Let's go โซนนั่งเล่น โซนปาร์ตี้มึงคิดว่ามึงอยู่โซนไหนบ่อยสุด
คิดว่า
ออกกำลังกายอยู่ข้างในสุด
คิดว่าอยู่โซนข้างในบ่อยสุด
เพราะว่าชอบออกกำลังกาย
ใช่
ถือ
ถือถือถือไม้
ไปครับ ครับอันนี้ตรงก่อนครับตรงก่อน โอ้ย
เฮ้ยเอากากฆ่าเลยเหรอ
ร้อนมันเปล่าไม่ได้น้อง
เฮ้ยเดี๋ยวกูตบพี่พี่ปู่เอง
เฮ้ยนี่ปู่อยู่นี่
อ่าตกมาตกนะ อุ้ย
อุ้ย อาจารย์ เปา เขาที่โดนตัวผม
นับแล้วหนึ่งศูนย์นับแล้ว เดี๋ยวกูชนลูกเสือที่กูซ้อม
เฮ้ย ไปดี โอ้
พี่มันมีท่าเยอะหรอก
ใส่อารมณ์นิดนึง
นี่นี่เสียเสียแต้มเสียแต้ม
อ่าก็ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้
มันเลงตรงไว้แต่ตอนปล่อยคิว
ตอนปล่อยคิวไม่
ตอนตอนพี่เลงเสร็จอะพี่ปล่อยคิวอะพี่ต้องมองที่ลูกขาวไว้
เออ
ที่จะปล่อยอะ
นี่ดูมืออาชีพดีกว่า
ขออนุญาตเหมา
อะไร อะไรไป
ว้าชนะเราชนะ
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยจะแข่งแล้วพี่ปู่
ลงลง
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย เอาไปไปไป เออ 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 เออเหี้ย
เพื่ออะไรวะ
เหี้ยเลยไอ้สัส
เดี๋ยวไม่เล่นเตอร์แข่งเฟสดีกว่าว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมีเกมเล่นเดียวไปแล้วด้วย
ของจริงเงี้ยเข้ามายี่สิบ เนี่ยพวกเราได้ขยันจริงนะ
ถ้ามันมาแล้วโดดพอดีอ่ะ
ว่าบ้านเนี่ยได้อยู่เว้ย
เอ็ม จี ชอบเล่นอะไรวะตรงเนี้ย
เอ็ม จีเขาชอบมาร์คสามไปแหละแต่เขาชอบกราฟหลายที่ไงแต่ถ้าเราเข้าไปก่อนก็
อ่าเฮ้ยแต่บุรีรัมย์ก็ไป
ไม่แต่บ้านนั้นก็ชอบมีวอลล์มาแย่งเลยวะ เออ
บุรีรัมย์เหรอ
ใช่
แค่ตอนนี้เราเราขึ้นเขาไปไปบล็อกได้
บล็อกก่อนเลยใช่ปะเออ
แค่มาแค่ตัวเดียวก็อยากเตียวไม่ใช่ผ่านเลยเนี่ย
กูอยู่ขอบ
ออกออกเลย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 
เออ
เตรียมตัวจะไปบ้านบ้านแก
เออเออเออมาละมาละ ในวอเตอร์นี่ขับได้เลยใช่ไหมอาจารย์
ได้เลยพี่ไม่มีใครเลย
เออ อยู่ใกล้บอลเหรอ
เมื่อกี้ว่าเห็นบอลจะยิงเจ็บเหรอ
อ๋อเราระวังมันเตะเลย
น้องน้องน้อง
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ตัวที่ใจดีกันเหรอ
เราไปช่วย
น้องเหรอ
เปิดว่าเราช่วย
เจ็บเจ็บเจ็บรถจิ๊บเจ็บ
เออโอเคมาช่วย
มันเด็ดอะไรพี่
เออหลังรถ
รถจิ๊บไกลสอง
หินสองตัวหินสองตัวรถตัวเดียว
เล่นไปเล่นคนนี้ได้หมดเลยกูจับประคองให้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่หินไฟเหรอหรือว่าไงอ่ะ
อยู่กับต้นไม้ต้นไม้หน้าเนี่ย
ตรงปูตัวท้ายบอลตัวท้ายแล้ว
เข้าไปไม่อยู่จาน
บ้านหรอพี่
เออ โอ้โหโดนข่าวอ่ะน็อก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 ตัวนึง
รถจี๊ปอ่ะรถจี๊ปอ่ะ
เออรถจิ๊บเหรอ
เออรถจี๊ปอ่ะ
บอลมีคนมาแฝงบนหัวพี่ระวังนะบอล
ชุบไม่ได้ปะ
จุดไม่ได้พี่
ไม่ไม่ไม่น่าได้อะลงมาได้อย่าเลยเอาตัวรอดเลยบอล
เฮ้ยตัว
sorry เลยว่ะบอล
นี่ผมยิงให้แม่งเจ็บมากไอ้แค่ตัวรถคันซ้ายแม่งผมยิงไปสองนัดตัวไกลอีกผมยิงเข้าหัวไปด้วย
หลังรถ
มันจะไม่ตายหรอ
สวยน้อง
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เออบอลหลอกผมตายแล้วพี่
แล้ว
เจอแล้วหัวชายสุดยอด เฮียโคตรเอาไอ้สายโคตรเอาไอ้สัสเกินไปเปล่า
จริงเราได้หลายสู้แบบนี้อยู่นะขับรถไปอย่างเงี้ยแล้วมันถ้าถ้าถ้าสมมติ เอ็ม จี แบบว่ายังเปรี้ยวจัดอะแบบเปรี้ยวออกกูจะ
มึงก็ชมมันได้
เออก็คือกูได้เลย
พี่พี่พี่พลาดด้วยเว้ยตอนที่พี่ขับออกไปปุ๊บอะตอนแรกอะพี่ขับชนมันแป๊บแค่แต่แค่แป๊บเดียวไงมันยังไม่ยิงนะ
ไม่ก็มีอย่างเลยพี่ปู่ถ้าเวถ้าเวแรกก็คือต้องเอาบ้านนี้ก่อน เอ็ม จี เพราะว่าเราจะได้แซงหน้าแม่งเพราะว่าถ้าสมมติอะเราพอพอจังหวะที่วงอัปเดตเสร็จแล้วอะ เอ็ม จี มันไปเอาบ้านเนี้ยถ้าสมมติเราเข้าตรงเนี้ยเราก็ติดอยู่ดีแต่ผมว่าแม่งยังยังไงก็ยากถ้าสมมติไปเจอพวกแข็งๆอะเราชนแบบนี้เราชนได้พอมันแม่แล้วเราเอาอะไรไป
จริงคนนี้ถ้า
วันนี้ก็ ก็หนักนิดนึง
ไม่แล้วตอนนี้เราจะไปไหนคุณจะไปไหน
นอนแล้วไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูไม่อยาก
ตีสามเอง
ตีสามเองพี่กูเป็นวัยรุ่นอเมริกาหรือไง ก็เดี๋ยวไปนอนละก็เจอกันทุกคนก็ไว้เจอกันวันหน้า เจอกันฝันดีราตรีสวัสดิ์
ยี่สิบเก้า พฤษภาคม เข้าแคมป์วันที่ ห้า อีก สิบเจ็ด วันก่อนงาน PNC สองพันยี่สิบสอง
ทำอะไร
เพิ่งตื่น อะไรดูไหม ไม่แต่
เป็นเป็นวันแรกเป็นวันแรกที่นอนครบสักสาม
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นพี่งั้นผมไปขั้นติ๊กสองเพื่อบล็อกมันดีกว่าปะ
ถ้าปิดสี่เจ็ดอะพี่ว่าบอลกับพี่กดโปรมันได้เลยไหมแล้วให้เพื่อนสองคนฉีก
เราพี่เพื่อนฉีกเราต้องวิ่งแบบเว้ย
สองเลย
ติ๊กสองติ๊กสองหลังบอล
ติ๊กสอง
เดี๋ยวหาติ๊กไม่เจอ
เฮีย
เดี๋ยวพี่ดูดิ เนี่ยเหลือเหลือไม่กี่คนเอง
เข้าใจเข้าใจเข้าใจผิดมันได้คิว
ผมว่า
ตาย
มันมันมันกำลังซ้ำมันกำลังล้ามาผมก็ซ้ำให้พี่ ผมยิงเข้าหัวมันด้วย
โคตรสุดอ่ะนี่มันมันมีตัวเตวันใช่ปะ
ใช่เจ
มว่าแล้ว
เจมชิด
มันว่าแล้วมันมันไม่ออกยิงเหรอ
ก็คือก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าบอลออกไปยิงเราได้เจมส่งเลย มัน
เว้ยแย่นะคนแบบเนี้ย
ห้องน้ำวะห้องน้ำมันสุดแน่นอนอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวกูกูขับไปก่อน
เขาต้องยอมไปดูเหรอ
แค่คอลาเป็นสุดท้ายใช่เหรอ
เอายอดเนี่ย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 เข้าไป
พี่พี่อุ้มผมได้ปะอุ้มผมได้ปะ
ทางเข้าได้อยู่นะ
ไปไหมหลอกให้หน่อยคนหนึ่ง
ถ้าจะรอแล้ว
เดินสามไปดีกว่าเดินสามไปดีกว่าดูเงียบๆเอาไว้ใช่ใช่ ดูไม่ค่อยมีคน
ตรงสี่มีล่าสุดมีพี่อยู่ล้อไก่เลย
เออพี่ไม่มองหาไม่ไม่เจอว่ากูยิงได้
นอนอยู่
นอนเออเออพี่
ผมดูออกขวาให้ได้หมดเลย
เดี๋ยวพี่อ๋อพี่มีรถใช่ปะแล้ววิ่งยัดวิ่งยัดวิ่งยัด
น็อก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 
ตัวท้ายวงตัวนึงมีน้องวง
รอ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 
วิ่งยัดวิ่งยัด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 
กูรอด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 อย่าใครเข้าไม่ต้องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบตัวใกล้หัวแตก
อ่าผมโอเคผมโอเคผมโอเค
อย่าล็อกอย่าล็อกอย่าล็อก
ไม่รอดปะมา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 
หลังเจ็บแล้วพี่
สองด้านเนี่ย
เออหลังเจ็บแล้วหลังเจ็บแล้ว
ไอ้เหี้ยตัวที่สามเกือบน็อกแล้วอ่ะ
สองตัวนะขวา
เออ
เฮ้ยบอลหลังเข้าบอลหลังเข้าตรงนี้ตรงนี้ติ๊กติ๊กสองติ๊กสอง
ตอนนี้เลยว่ะจังหวะผมพลาดเลยเว้ยคือกูปาเนตไปถ้าใจไม่น็อกไอบอลมันไม่ต้องเล่นหนักขนาดนั้นเนี่ย
บอกไม่ทันเลย
บอกไม่ทันหรอกบอกไม่ทัน
เออ
จังหวะมันหน้างานเว้ย
เนี่ย
มันมันแป๊บเดียวเที่ยวนี้เลย
ที่มันมาเนี่ยเราจะได้พี่แล้วเราจะข้ามหมด
ไม่ใช่ดิ เฮ้ย
เอออย่างเงี้ย
เพราะว่าจะมาชิงโดนนะ
ไม่ต้องวางตรงเออพี่
ตามติดต่อตอนต่อไป อี พี สาม เร็วๆนี้.